สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านครับ คลิปนี้พามาชมเจ้ามีนาครับ เดินทางมาถึงโท1เรียบร้อยแล้ว ขับมาโดยอาจารย์โอครับ เดี๋ยวเปิดแฟลชก่อน เปิดแฟลชก่อนนะ ยังไม่ได้ลงครับ เดี๋ยวเราจะลงพรุ่งนี้ ยินดีต้อนรับเข้าสู่โท1ครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านไปดูว่าจารย์โอเขานอนกันยังไงครับ เขานอนยังไงบนซุปเปอร์เกรดครับ นี่สวยงามมากเลยครับสำหรับเจ้ามีนาครับ ตั้งฉายาให้ว่ามีนานะครับคันนี้ เจ้ามีนา เจ้ามีนา ถ้าได้อีกคันหนึ่งก็เป็นเจ้าเมษา <laughs> ไปดูจารย์โอหน่อย นอนยังไงวะ นี่วิ่งแบบยาวๆเลยครับซุปเปอร์เกตของเรา พี่นอนแล้วบ่ เปิดให้เด้ เปิดให้ดูหน่อยนอนยังไง
ก็มีคนนอนนอนยังไง
ฮะ มีล็อกประตูอีก
ล็อกก็นอน
กลัวอะไร กินข้าวยัง
ไม่กินหรอกนอนแล้ว
เอาได้กินเบียร์เลยยัง
กินแล้ว
ถอนแล้ววะ
พอแล้วคน
ข้าวไม่กินเลย โอ้ยุงไม่กัดบ่ฮะ
ไม่กัดแล้ว
โอ้ร้อนดิ
ทำไงเนาะร้อนก็ต้องนอนแล้ว
เปิดประตูนอนนี้เลยนี่
ยุงเข้าเปิดกระจกพอแล้ว
นี่แต่กลางคืนเดี๋ยวก็เย็นเนาะ
ครับ
ใช่ไหม
เย็นช่วงเช้า
โอ้นอนหลับสบายอยู่นี่ใหญ่โตโหฬารเลยที่นอน <laughs> ใหญ่มากครับ ไม่กินข้าวนะ
นอน
ไม่หิวป่ะ
ไม่ค่อยหิวเลย
ถอนเบียร์แล้วก็นอนหลับสบายแล้วไหนครูเอว่าไปนอนที่เมืองแล้ว
ไม่นอนที่เมือง
ฮะ
เมืองไหนบนบ้าน
นั่นโกหกผมซะแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอานอนไปหลับฝันดีครับ วันนี้เราเดินทางทั้งวันเลยเหนื่อยพอแล้ว เหนื่อยกายครับเหนื่อยกาย เหนื่อยกายแต่ถ้าใจไม่เหนื่อยก็ไม่เป็นไรครับ แต่ถ้าเหนื่อยกายเหนื่อยใจนี่โอ้โห ยิ่งจะเหนื่อยกันไปกันใหญ่เลย นี่ครับเจ้ามีนาครับ โอ้ สวดทรงนี่สวยจริงๆเลย ใครๆก็ถามหา SK 120 Mark T ครับ ถามหากันจริงๆเลยนี่ไม่ใช่หาได้ง่ายนี่เนี่ย ไม่ใช่หาได้ง่ายนะครับ หายากครับ สภาพนี้ตอนนี้ที่พร้อมใช้งานหายากเลย บอกเลยว่าหายากมากๆ คันนี้ใบเทคใหญ่ครับใบเทคล่าง70สบายๆเลยรอเล้าเอาการเลยทีเดียวครับ รอเล้าเอาการครับนี่ครับให้ดู ระบบนี่สุดยอดเลยครับ ขับดีมาก control เบา control นี่เบาหวิวเลยครับไม่ต้องห่วง สีเดิมๆสีสันเดิมๆครับ ไฟท้ายนี่ถ้าไปโตก็ติดนะครับไฟท้าย พวกปั๊มพวกเพ control นี่แห้งดีมากเลยอันนี้ ต้องบอกเลยว่าแห้งครับ ดูใบแท็กกินขาดแล้วนี่ ใบแท็กเก่านอกด้วย แต่ผมต้องกลับแล้วเนี่ย เขาใส่มากลับด้านครับ ใส่ใบแท็กมากลับด้าน โอ้อันนี้หลวม ไม่เป็นไรเรามีบล็อกครับยิงลมเข้าไปเลย เอ้ยไหนวะ ตัวไหนนอที่เขาตกเข้าเนี่ย มันต้องกลับด้วยนี่ มันต้องกลับ เพราะว่าใส่กลับด้าน ตัวไหนวะ ตัวไหนที่เขาตกเข้า โอ้ตัวนี้ตัวนี้ นี่ตัวนี้เอง นี่ก็ใบนี่ก็รวมนี่ ใช้บล็อกยิงเอาผมมีบล็อกอยู่ เอาบล็อกมายิงเอาเลย มีรวมไม่กี่ใบแล้วนี่ แต่ใบยังหนาอยู่ครับใบเทคยังหนาอยู่ sprocket ยังสวยอยู่ครับ sprocket เดิมๆ สวยงามมาก ใครที่ว่าเหยียบบังฝุ่นแล้วมันลื่นนี่ เอาไปคิดใหม่เลยครับมันไม่ลื่นครับ มันอยู่ดีมากเลยเนี่ย แล้วก็บิดตัวง่ายด้วย บิดตัวง่ายกว่าไม้กว่าพื้นไม้อีก สบายเลยครับ <coughs> เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะให้จารย์โอล้างหน่อย ล้างพวกบุ้งกีล้างอะไรเนี่ยตรงนี้นี่ล้างทำความสะอาด นี่ให้จารย์โอล้างทำความสะอาด ล้างเจ้าซุปเปอร์เกรดด้วย ดูดฝุ่นภายใน ช่วงนี้ก็ให้จารย์โอเขาประจำแล้วครับ ครับ มีงานย้ายก็ พาไปย้ายครับ รับจ้างย้าย เอาแบบรับจบใกล้ๆในละแวกพื้นที่ก่อนแล้วกันเนาะ เรายังวิ่งไกลไม่ได้ครับเพราะว่าทะเบียนยังโอนไม่เรียบร้อย เอาแค่บริเวณรอบ พื้นที่เราก่อนในตัวจังหวัด บุรีรัมย์สุรินทร์แถวเนี้ยเอาละแวกนี้ก่อนเนาะ เพราะว่าได้ยินข่าวว่า15มีนาก็ 15มีนาก็จะเริ่มมีการตั้งด่านคืนแล้วครับ ฟื้นคืนชีพด่านแล้วนะครับ15มีนานะครับทุกท่าน อันนี้ไม่รู้ว่าข่าวจริงหรือข่าวปลอมเนาะ แต่ก็ได้มีเขาส่ง ข้อความมาบอกแล้วว่า15มีนานี้ฟื้นคืนชีพด่านเป่าแอลกอฮอล์ ด่าน กวดขันจราจร นะครับ ก็รอชมครับว่าจริงไหมตามข่าวที่เขาบอกมาไหมครับ รอชม สำหรับตอนนี้ก็เวลาก็ สามทุ่มครึ่ง แล้ว เดี๋ยวผมจะขอลา ทุกท่านทุกคนเท่านี้แล้วกันเนาะ ขอตัวไปอาบน้ำพักผ่อนก่อนพรุ่งนี้เช้าจะลุกมาแล้วก็ จะเอาเจ้ามีนาลงครับ เอาลงไปแล้วก็น่าจะไปหลังบ้านนะ ให้อาจารย์โอล้างอยู่ที่หลังบ้าน พรุ่งนี้ ได้ไปส่งน้ำมันทีมงานฝั่งโน้นอีก โอ้แต่พรุ่งนี้น่าจะส่งลูกไปโรงเรียนก่อนครับ น่าจะส่งลูกไปโรงเรียนก่อนไปเรียนพิเศษครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็นอนหลับฝันดีครับ ทุกท่านต่างมีหน้าที่ ของตัวเองพรุ่งนี้แต่ละคนล้วนมีหน้าที่ครับ ทำหน้าที่ของทุกคนให้ดีที่สุดครับ ทำหน้าที่ของทุกคนให้ดีที่สุดรับผิดชอบต่อหน้าที่ การงานแต่ละคนไม่เหมือนกันเนาะหน้าที่แต่ละคนไม่เหมือนกันแต่ขอให้ทุกคน รับผิดชอบต่อหน้าที่การงานของตัวเองที่ทำนะครับ ทำงานก็ ทำด้วยความซื่อสัตย์สุจริต อย่าเบียดเบียนคนอื่น อย่ายืมจมูกคนอื่นหายใจ โอเคครับหลับฝันดีครับทุกคนครับ เจอกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับผม